สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกแล้วนะครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวละครใหม่ใน mod Whitty นะครับทุกคน ซึ่ง mod Whitty นะครับผมเคยเล่นตั้งนานตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ถ้าใครจำได้ว่าผมได้ลงคลิปไปนะครับ แล้ววันนี้นะครับคือผมไม่ได้มาเล่น mod Whitty นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครใหม่ใน mod Whitty ของเราที่มีชื่อว่าเจ้า Testis จะเป็นไงทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีใน mod Whitty แล้วนะครับทุกคนก็จะมีตัวละครมาใหม่ 3 ตัวนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับนะ3ตัวนี้ก็แล้วผมก็จำได้ก็คือเจ้า Testis นะครับคือตัวละครใหม่ของใน mod Whitty นะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับเพลงที่1เขานะครับทุกคนไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าดูซิว่าเพลงเขาจะเป็นยังไงนะทุกคนไปเลย โอเคนะครับมาแล้วนะครับทุกคน โอ้โหดูหน้าตาแล้วมนุษย์ Whitty หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเพลงที่1โอ้โหเหมือนเพลงต้นฉบับใน Whitty เลยทุกคน โอ้โห เสียงโคตรเหมือน โอ้โห รู้สึกว่าน่าจะเป็น Whitty เวอร์ชันมนุษย์แน่เลยทุกคน Whitty เวอร์ชันมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ย เหมือนเพลงต้นฉบับเลยทุกคน แต่เหมือนว่าจะมันกว่าเพลงเก่าอะเพลงต้นฉบับอีก อันนี้น่าจะเป็นเพลงใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเล่นสมาธิก่อน อุ้ยแต่มันเร็วนะ อุ้ย อุ้ยเหมือนว่า mod Whitty ก็เร็วนะ โหรู้สึกว่าเพลงใหม่ของ mod Whitty รู้สึกว่าน่าจะยากเหมือนเดิมนะโอ้บอกว่าเลยว่าเจ้า Testis เนี่ยก็ไม่เร็วนะ ไม่เร็วเหมือนกันนะ โอเค ตาเรามั่งเอ้ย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 โอ้ เอ้ย เอ้ย โอเค อุ้ยเพลงมันดีเหมือนกันนะ โอเคจบไปแล้วนะครับเพลงที่1ของเจ้าตัวละครชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่านยากมากเจ้าเทคดิสจำได้แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเพลงที่2ของเจ้าเทคดิสต่อใน mod Whitty นะทุกคนไปเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเพลงที่2ของเจ้าตัวละครนี้เลยนะทุกคน จำชื่อโคตรยากอีกแล้วนะฮะโอเคครับไม่เสียเวลาไปเล่นเลยดีกว่านะเพลงที่2ของเขานะไปเลย ดูซิว่ามันจะยากเหมือนเพลงต้นฉบับวิตตี้หรือเปล่านะ โอ้เจ้าเทคดิสของเรานะจำได้แล้วที่จำไม่ได้ มาเลยนะครับเพลงที่2น่าจะยากขึ้นแน่นอนนะฮะ แต่โชคดีไม่มีเพลงที่3ของเจ้าเทคดิสถ้ามันเหมือนวิตตี้จริงนี่โคตรฮาเลยนะโคตรโคตรน่าจะยากแน่นอน อุ้ย ปึ๊บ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  โอ้เสียงเหมือนวิตตี้มากๆอ่ะ เหมือนวิตตี้มากตัวละครเนี่ยเจ้าเทคดิสแต่ทำไมเทคดิสตัวนี้มันเหมือนวิตตี้มากเลยทุกคน อุ้ย โอ้โหเสียงเจ้าเทคดิสเหมือนกีตาร์ของวิตตี้เลย โคตรเหมือน นี่น่าจะเป็นเพลงต้นฉบับอีกเพลงหนึ่ง โอเค โอ้ยเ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 อ้ยโอ้โห โอเคเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยปึ๊บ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  ได้แล้ว ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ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  โอเค เอาว่ะมันใช้ได้ดีว่ะ ต้นไม่แพ้ต้นฉบับ อันนี้น่าจะเป็นเพลงใหม่ เอ้ย เอ้ยลูกศรเป็นไรโอ้โหคะแนนลดลงไป โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครเจ้าเทติสก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดลิงก์กดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ